สวัสดีค่ะ วันนี้พามารีวิวแปลงไผ่บงหวานเพชรน้ำผึ้งเบอร์เก้าอีกวันหนึ่งนะคะ การปลูกไผ่บงหวานเพชรน้ำผึ้งนะคะ ไม่ยุ่งยากเลยนะคะ อันนี้ทางสวนทำแบบนี้นะคะ เนี่ยค่ะ ปลูกที่ระยะสามคูณห้าเมตรนะคะ นะคะ ตอนนี้ปลูกได้นะคะ ถ้าใครมีน้ำนะคะ ระบบน้ำสามารถปลูกได้เลยนะคะ อันนี้จะเป็นแปลงเก็บหน่อนะคะ พื้นที่ตรงนี้คือปลูกสองไร่นะคะ ระยะสามคูณห้าเมตร กำลังงามแล้วนะคะ กำลังแบบใบมันเริ่มเขียวแล้วค่ะ นี่ค่ะ ให้น้ำทุกวันเลย แปลงนี้จะเป็นหน้าร้านอีกฝั่งหนึ่งของทางบ้านสวนไผ่หวาน อำเภอเมืองจังหวัดอุตรดิตถ์นะคะ ติดถนนสี่เลนนะคะ ถนนหมายเลขสิบเอ็ดนะคะ กำลังจะทำร้านนะคะ ฝั่งนี้เป็นจุดวางต้นพันธุ์นะคะ จะมีต้นพันธุ์หลากหลายนะคะ อย่าง อย่างเช่นต้นทุเรียน ต้นมะยงชิด อะไรอย่างเงี้ยนะคะ แล้วก็ด้านหลังก็จะเป็นไผ่บงหวานเพชรน้ำผึ้งทั้งหมดนะคะ นะคะ นะคะ ถ้าใครสนใจนะคะ แวะมาชมแปลงจริงได้นะคะ สวัสดีค่ะ